CL อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ อะไรทุกชิ้นคุณภาพดี เสียอ้ำเขาการันตี ถูกดีมีประกัน CL อะไหล่ยนต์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  รถยนต์และรถปิกอัพ โทรศัพท์สอบถามได้เลย 02 235 5722 ของเขาดี ถูกดีมีประกัน ของเขาดี ถูกดีมีประกัน CL อะไหล่ยนต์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  บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ อะไรทุกชิ้นคุณภาพดี เสียอ้ำเขาการันตี ถูกดีมีประกัน รถยนต์และรถปิกอัพ โทรศัพท์สอบถามได้เลย 02 235 5722 ของเขาดี ถูกดี มีประกัน ของเขาดี ถูกดี มีประกัน ถูกดี มีประกัน ถูกดี มีประกัน CL อะไหล่ยนต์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 
วันนี้บุกตะลุยนะครับกาแฟชื่นใจกับร้านกาแฟเลียบคลองทวีวัฒนาอยากรู้เหมือนกันว่าก๋วยเตี๋ยวจานละ40 บาทกับข้าวหน้าหมูตุ๋น45 บาทรสชาติเป็นยังไงและอยากจะดูเหมือนกันว่าเขาบอกว่ากาแฟเขาชื่นใจชื่นใจชื่นใจจริงไหมเดี๋ยวติดตามชมกันครับ เพื่อนๆครับหลายๆครั้งที่ผมเดินทางแล้วผมจะถามคนแถวนั้นว่าร้านอะไรอร่อยร้านอาหารอะไรอร่อยก๋วยเตี๋ยวที่ไหนน่ากินไม่จำเป็นเพราะเวลาเราเดินทางไปทีไรเนี่ยเราก็จะถามคนพื้นที่แล้วข้อสำคัญคือเราไม่มีการเตรียมนี่ก็เข้ามาร้านชื่อร้านกาแฟชื่นใจที่ผมเลือกร้านนี้เพราะหน้าร้านมีคาริเบียนจอดอยู่หน้าร้านคืออาจจะอยู่ในละแวกที่ใกล้กรุงเทพนะครับตรงนี้อยู่ตรงเส้นเลียบคลองทวีวัฒนานะครับคือเข้ามาไม่ไกลนะครับชื่อร้านกาแฟ ชื่นใจนะครับแล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้กาแฟแต่ที่นี่มีของเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่ผมสั่งมานะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ หมูตุ๋นหมูตุ๋นนะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่สั่งเข้ามาแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้าวหมูตุ๋น นะครับ คือ มองแล้วน้ำลายไหลข้าวหมูตุ๋นมาพร้อมกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็น้ำซุป อย่างแรกก่อนลุยนะครับขอก่อน นะครับน้ำซุป ชื่นใจก็จะออกไปทางหวานนิดนึงแต่ เครื่องปรุงเครื่องอะไรคือผมบอกว่าเข้มข้นชื่นใจมาเริ่มลุยกันนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันผมสั่งเป็นเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กหมูตุ๋น มีลูกชิ้นให้3ลูกมีเนื้อตุ๋นมีเนื้อคืออันนี้คือรวมหมดขออนุญาตปรุงนิดนึงเนื่องจาก อันนี้จะรสชาติมีออกหวานนิดนึงเพราะฉะนั้นขออนุญาตปรุงแค่เผ็ดกับเปรี้ยว นะครับ ก๋วยเตี๋ยวชามละ40 บาทผมบอกเลยนะว่านี่คือโคตรละถูก อร่อย ผมแนะนำนะก๋วยเตี๋ยวนี่ คุณจะกินก๋วยเตี๋ยวที่ใส่เนื้อสัตว์แล้วก็มีลูกชิ้นเนี่ย จานขนาดนี้ในราคา40 บาทมันหากินไม่ได้แล้ว
ลาเต้ครับ
เอาละครับกาแฟ ลาเต้นะครับ วันนี้ผมมากินอาหารในราคาถูกอย่างข้าวตัวนี้ ผมขออนุญาตราดน้ำซุปลงไปนิดหนึ่ง จริงๆแล้วเขาไม่ให้ราดที่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ นี่คือข้าวหมูตุ๋น45 บาท ลองชิมดู นะครับ อันนี้คือละลายในปากแต่ไม่ถึงกับไม่มี texture ยังมี texture ที่เป็นเส้นอยู่นะครับ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปนิดนึง น้ำจิ้มเปรี้ยวมากนะครับค่อยๆใส่นะครับอย่าใส่เยอะ นะครับ มีคะน้า มาให้ผมว่าอร่อยเลยนะ ในราคานี้คุณหาซื้อที่ไหนไม่ได้หรอกในละแวกนี้ราคานี้40 บาทกับ45 บาทก๋วยเตี๋ยวกับข้าวหมูตุ๋นนะครับแล้วก็สันติเขามีกะเพราหมูตุ๋นด้วย บางคนก็เคยถามผมว่า ทำไมพี่บีทำรายการเกี่ยวกับเรื่องอาหารแล้วพี่บีไม่ค่อยรู้ อะไรมากมายคือจริงๆแล้วเราไม่ได้คุยกับเจ้าของร้านเยอะเราจะถามเขาว่า ร้านนี้เปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วก็คร่าวๆแล้วก็จะถามเขาว่าอะไรอร่อยอย่างวันนี้ก็คือเจ้าของร้านก็ตกใจแล้วเราก็บอกอะไรอร่อยมาถามเขา ตบท้ายด้วย กาแฟ ชื่นใจ ชื่นใจจริงบอกเลยนะครับว่าในบางครั้งเนี่ยของดีของอร่อยไม่จำเป็นต้องแพงผมมั่นใจเลยถ้าอันนี้อยู่ในห้างเนี่ยมีจานละ100 กว่าบาทนะครับแต่วันนี้อยู่เลียบคลองทวีวัฒนาตอนเช้ามาเนี่ยขนาดเวลานี้ประมาณสัก 10 โมงกว่าเนี่ย คนเริ่มทยอยมาแบบกินเรื่อยๆไม่ขาดสายซึ่งปกติร้านอาหารทั่วๆไปในประเทศไทยเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมาเยอะกันตอนเที่ยงแต่ร้านนี้คือเริ่มมาตลอดนะครับหมดเนี่ย100 กว่าบาทนะครับก๋วยเตี๋ยว1หมูตุ๋น1กาแฟ1ถูกและดีขอบคุณครับ